อยู่แล้ว
โอ้
ว่านี่อยู่งวดนี้อยู่บ่ติ่งเลย
อยู่บ่ติงเลย
บ่งวกไปใช้เลย
สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยผู้ พอสวัยพารวยครับ FC ครับตามแนวทางโค้งสุดท้าย พ่อศูนย์สัปเหร่อครับ FC ครับผมมื้อนี้เพิ่นนัดมา ครับเพิ่นว่าวันที่31นะครับเนาะให้มาย้ำอีกทีหนึงครับ FC ผมเพราะว่า ตั้งแตะกอนนี่เข้า3ตัวบน2ตัวล่าง เป็นหยังคือบอมาว่าสั่นงวด58กับบอมาถ่าแล้วถ่าอีก ปวดหัวโตห่อนนั่งถ่านอนถ่าครับอีซี่ผมงวดที่ผ่านมากับมานั่งถ่านอนถ่าทีมงานกับบริมา3ตัวบน2ตัวล่าง สำหรับแนวทางของพ่อศูนย์สัปเหร่อด้วยครับเด้อ FC ครับผม มา บัดนี้พ่อศูนย์เพิ่นสิฝันจังไหนมาฟังคำเว้าของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นมาย้ำให้คักละบอกแคนละไปครับ FC ครับผม
ผม
ครับสวัสดีครับพ่อศูนย์ครับผม
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้ตามนัด
อืม
ตามสัญญา
ตามสัญญา
บ่มาบ่แล้ว แล้วสิเงือกข้อหาว่าซั่นพี่น้อง
เพราะว่า2 งวดแล้วบ่ยอมมา
อ่า มัน
บัดได้แขน
เออ
บ่ยอมมาจักเที่ย
เอ
งวดที่แล้วนี่ทั้งบนทั้งล่าง
้ย อ่า
แตกฮอด3ตัวตรงๆพุ่นน่ะ
เงือกข้อจนปวดกระดูกกระเดี่ยวเพิ่นว่า เออ รอแล้วรอเล่าพี่น้อง เอาไปเอามา696
บาทนี้
3ตัวแตก
61อีกต่างหาก
61อีกต่างหาก
อ้าวบาทนี้สิ้นสุดการรอคอยครับ
โอ้โธ่
มาแล้วมาแล้วครับอีพี่ผม
เป็นจังได
ปูเพิ่นมาว่าจังไหนเนี่ยล่ะพ่อ
โอ้ยเปลี่ยนแล้ว
เออ เอาอีกแล้วบาดนี้
ว่ากันแล้วบานเนาะพี่น้องเอ้ย
ว่าจังไหนเนาะพ่อ
ก็ว่าตัวเกือบบ่มาตัว
เปลี่ยนเลขล่าง
เฮ้
ล่าง
เปลี่ยนเลขลาง
เปลี่ยนตัวเดียว
โอ้
เปลี่ยนแต่สี่
เปลี่ยนแล้วติพ่อ
สามบ่เอาสี่ใส่ว่าหั่น
เอา3ออกเอา4ใส่
สี่สอง
เอา
เป็น42
สี่สอง
โอ
เอาต้องว่าให้32มันบ่
สามสอง
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ให้ได้ตัวเดียวพร้อม
อาดบาดนี่มาเปลี่ยนติ
โอ้โหมาเปลี่ยนแต่เลขล่างแต่ว่าเลขบนล่ะ
เลขบนนี่ศูนย์เข้ากลาง
เฮ้ย
อยู่กลาง
ศูนย์เข้ากลาง
แล่นแล้วบานนี่โอ
อยู่แล้ว
แล่นมาเข้ากลางปั๊บเลยเข้าเทียเดียวแล่นมาเทียเดียวเข้าเลย
้ กับ
โอ
อื้ ม
นั่งจอบจนเห็น
เราว่านั่งเบิ่งอยู่
โอ้
มันก็แล่นมาเดี๋ยวเก่าแล้วแล่นว่าแล่นมาฮอดไม่เกี่ยว โดดเขาปั๊บเลย
เกี่ยวเข้ากลางเลย
อืม
เข้ากลางเลย
เป็น809ทันที
809
โอ้
โอ้โหเปลี่ยนทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี่
แต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งซื้อบน
เออ
เปลี่ยนตำแหน่งซื่อ
เออ
พ่อหมองอยู่แล้วมันบ่บาดนี่
ได้หมองอยู่แล้ว
ฮอด หม้องอยู่แล้ว
โอ้
แต่ว่ามันวิ่งแบบเก่านั่นล่ะแต่ว่ามันวิ่งมาแบบเก่านั่นล่ะ
เออ
เออ
เอามาเที่ยวเดียววิ่งมาฮอดตัวกลางนี่เลี้ยววับไปเลย
โอ้
ง่วย
โดดซับจึกลงตรง
เออ
เออ
กลางเลย
กลางเก่าเลย
โอ
อาตัวพี่น้องเอ้ย
้ อืม
เอา
อืม
เอา
ตัว
ล่างเอาซี่ใส่วะติ
เกือบ
ล่างไว้ที่
เอาสามออกเอาสี่ใส่
เออ
ซี่หยังล่ะพ่อ
มันก็ที่สองตัว
โอ้โธ
โอ้
ปาดตัวพี่น้อง
อืม
ปาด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 
เว้าแข็งๆแน่พอ
สองก็ยังคือเก่าละสองก็ยังคือเก่า
อืม สองกันยังคือเขา
เออ
เออเอาสี่ใส่ตอนนั้นล่ะเปลี่ยนใส่สามออก
โอ
โอ้โธ
้
มันสิได้บ่เนาะพ่อเอ้ยมาเปลี่ยนโค้งสุดท้ายแท้เนาะ
เออ เออ
จากแล้วเพิ่นมาว่าจักเป็นจังไดจำเป็นตัว
ซื้อไปหลายแล้วก็หลายเลยนี่หลายใบเลยนี่
เออ
เออ
32นี่
32ซื้อไว้ก็ดี
เออ
ออกตัวนั้นก็ได้คือเก่านั่นล่ะ
โอ
โอ้
้
ฟังเอา
เพิ่นว่าเปลี่ยนด่วนเลยแม่นบ่
เปลี่ยนมันมาสลับเลขไว้ไว้โพด
โอ้สับขาหลอกตัวนี้
เออ
อืม
สับขาหลอกแต่ทีแรก
มันคืองวดว่างหันแล้ว
อ่า
เออ
แบบงวดว่างหันแล้ว
เออ
อืม
งวดว่างหันเพิ่นก็วางซี่บ่
วางที่แล้ว
อืม บาดนี้เพิ่นถามบ่เพิ่นถามหาบ่พอ
ถาม
อืม
มาบ่ว่าซั่น
มาบ่ติ
ผมเลยว่ามาอยู่เออจะมาก็มาเอาตัวเปลี่ยนให้เพิ่นแล้ว
โอ
โอ
ก็
้
้ อืม บอกตัวเปลี่ยนนี่ละให้ว่าติ
เออตัวเปลี่ยนตัวไหนล่ะปู่ว่าซั่นสี่มีสี่ตัวเดียวนั่นล่ะว่าซั่นตัวสำคัญกว่าหมู่ว่าซั่น
อืม
โอ
เลาว่าน่ะ
้
สำคัญอีหลีมันสี่ว่าซั่น
โอ
เออ้ อืม
สี่มันมาแรงโพดว่าซั่น
โอ้โธ่
สีมาแรง
เออเราก็เลยมาจับใส่จับใส่เป็น42เป็นเลขล่าง
เออ
อืม
อืม แต่ว่าตรงกลางนี่เห็นทีมงานจับใส่บ่ถูก
บ่คือ
เออก็เลยมา ย้ำให้เลย
ย้ำให้บาดนี้
อืม
นั่นล่ะเราก็ว่าอยู่โค้งสุดท้ายเด้อบาดนี้ว่ามื้ออื่นก็แม่นมื้อมันแล้วว่าซั่น
โอ้ อืม
ได้หมองอยู่พร้อมแล้ว
อืม
เออ
อยู่สั่งมั่งทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อ
อยู่แล้ว
โอ้
เราว่านี่อยู่งวดนี้อยู่บ่จริงเลย
เอออยู่บ่ติงเลย
บ่งวกผู้ใช้เลย
โอ
<laughs>
้
เอิ้นว่าอยู่อิงติ้ง
ล่างก็อยู่
อืม
บนก็อยู่ว่าซั่น
เออ บนก็อยู่ล่างก็อยู่
เออ
อืม โอ้โต
เราว่านั่นฉันเราว่านั่นฉันศูนย์บ่มานี่เราสิจับตัวเจ็ดให้ว่าซั่น
โอ้
แต่ว่าศูนย์มันแล่นมาก่อนเราว่า
โอ
ศูนย์บ่มาสิเอาเก็บมาให้
้
เออสิเอาเจ็ดมาใส่ให้
อืม
เราเว้าจั่งซั้น
เออศูนย์หดมาซะบัดนี้
เออศูนย์มาก่อนมาแล้วมาเรียนมาแบบเก่านั่นล่ะมาเที่ยเดียวก็เลี้ยววับเข้าเลย
โอ้
อืม
ยังอยู่เก่ารับทรัพย์โลด
อื
ปาดโธ่
ม
เห็นหม่องอยู่แล้วเป็นบ่
เออ
ว่าหันแล่นอ้อมแปดอ้อมเลขแปดกับเลขเก้า
อ้อม
จักสิอยู่ไสติ
มันเลยเข้าแล้ว มันแล่นไวมา มันแล่นมาแบบเก่าแหละ แต่ว่ามันเข้าไวเท่านั้น
เออ เข้าหม่องมันแล้วติ
เข้ามาปั๊บ มันก็เลี้ยว เลี้ยวปั๊บก็ว่ายังอยู่เก้าปั๊บก็
โอ้
เข้าช่องกลางปั๊บเลย
ในช่องกลางมันเป็นช่องว่างอยู่ มันก็เลี้ยวเข้ามา
โอ้
โดดจึกลง
ผ่าเคิ่งเลยติ
ผ่าเคิ่งเลย
อ้าว พี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วล่ะบาดนี้
แม่นแล้วล่ะติ
แต่ว่า
ปู่เราก็ว่าอยู่แม่นแล้วล่ะบาดนี้ว่ามันเข้าไวละหันว่าซั่น
เออ
แต่ว่าข้างล่างนี่เปลี่ยนเป็น 42
42
42
ข้างบนนี่เลข 0 โดดลงกลางจึ๊กไปหนึ่ง
เนี่ย
กลายเป็นตัวใดพ่อไหว
809
เท่านั้นล่ะเด้
เออ กับ 42 กันบ่ฮะ
42
โอ้ย ง่ายล่างก็ยังก็คือเพิ่มขึ้นแค่ 42 เพราะว่าเพิ่นให้ไว้ 32
เออ ยับขึ้นหน่อยเดียว บ่เป็นหยัง ยับขึ้นไป
เพราะว่ามีแค่นั้นของเพิ่น สิว่ามื้อนั้นก็คือเลขอะไรหยังก็มันแล่นเนาะ เลข 0 มันแล่น
เลข 0 มันบ่จอด โอ้ บ่อยู่ มันแล่นวนลิงคิงลิงคิงอยู่ว่าซั่นว่า เออ
นี่แหละก็สิอยากให้มานะ
มันเป็นจังซี่แหละติพ่อ
มันเป็นจังซี่แหละเลยอยากให้มาเพิ่นว่า
คันบ่มาแล้วก็ เอ้ย พอแห้ง
มาติ สิหลายอีกคือเก่า
โอ้ พี่น้องเอ้ย โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย
ได้สามตัว
ให้ลงทุนแล้วฟังเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ฟังดูพิจารณาดู
จะว่าบ่เห็นโค้งสุดท้ายเด้อ
สิสามตัวแตกอีกเนาะ เออ 809 วันนี้แล้วก็ 42
สอง ตัวนี้ ตัวนี้บาดนี้
ซ้ำนี่ละของเพิ่นก็ไหลล่างหน่อย
ๆ บนหางเดียว แต่ว่าบนนี่ มันมีเลข อัน
เออ
คนตายบอก
อันนั้นเลขเขาเจ้าผู้คนเสียชีวิตไปแล้ว
เออ เพิ่นมา
บ่แน่ละ
เพิ่นมาสั่งมาลาเอาไว้
เออ
เอาขึ้นแค่แต้มเดียวเท่านั้นละ แต่ว่าบนนี่ยังคือเก่าอยู่ บ่เปลี่ยนแปลงดอก เปลี่ยนแปลงแต่ตำแหน่งซื่อๆ เอา ได้ละไปละเฮา เอา ได้ละก็ได้ อ๋อ FC เอ้ย บาดนี้นะครับเนาะ คือเปลี่ยนจาก 890 มาเป็น 809 นะครับ FC ครับ
เสียบกลางเด้
มาเสียบกลางเด้ ที่แรกก็ว่าสิโดดลงกลางจึกหั่นละ มันนั่น มันเขียนคู่ไว้แล้วก็เลยมาไว้ทางท้าย เพิ่นเลยว่าบ่แม่นว่าซั่นว่า โดดลงกลางจึกเลย แต่ว่าล่างนี่ยับขึ้นแต้มหนึ่งครับ 42 จาก 32 เป็น 42 ครับ FC ผม แต้มเดียว แต้มเดียวครับ ไปยับใส่ก็ได้ดอก เอา ครับ ผู้ใดหมุนหกประตูแต่ที่แรกถืกแล้ว 890 นี่ 809 890 ฟันธงโค้งสุดท้ายของพ่อศูนย์ครับ FC ครับผม เอาแคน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 มือนี่แม่นแล้วอยู่อิงติ่งแล้ว ทั้งบนทั้งล่างว่าท่านว่าอยู่อิงติ่งแล้วบ่ยับไปใส่ว่าท่าน ครับผม สุกๆมันๆกันทุกคนครับผม